ชาวลัคนาราศีตุลนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่สี่ กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ดาวมฤตยูนะครับได้ย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นที่เรียบร้อยในวันที่เจ็ดกรกฎาคม ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่มีรอบวงโคจรที่ยาวนานนะครับถึงเจ็ดปีซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายโดยละเอียดทั้งสิบสองลัคนาราศีสำหรับดาวมฤตยูที่ย้ายตรงนี้ไว้อีกครั้ง แต่สำหรับในดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านั้นชาวลัคนาราศีตุลดาวอังคารและดาวราหูได้เล็งมายังลัคนาของคุณ นะ ตุลแม่งก็คงมิวาย จะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่อง ชู้สาวเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรประมาณนี้แน่ๆเลยเพราะว่าดาวเนี่ยไอ้สองดวงเนี่ยมันเล็งไปแบบเนี้ย อืมและดาวเจ้าตัวมันก็ไปโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะมันอาจจะมีความจุกจิกกังวลใจอะไรอยู่ไม่น้อยอ่ะเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะเดี๋ยวพยากรณ์ให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าเรื่องที่จะบอกก่อนเลยนะณช่วงนี้เลยคือทั้งดาวอาทิตย์ราชาโชคดาวพุธเกษตร ดาวเกตต่างก็ตีโกนร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลจะมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักในงานนะจะมีคนนิยมชมชอบอย่างมากงานจะได้รับความสำเร็จนะครับแล้วก็ในสองวันที่ผมจะเอ่ยถึงต่อไปนี้ก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์แม่งเป็นสองวันที่ดีมากเลยของชาวลัคนาราศีตุล นะครับจะมีความสำเร็จมีโชคดีนะจะมี ความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจมากอ่ะเออพูดง่ายๆก็แล้วกันในเรื่องของงานนะ จะมีชื่อเสียงหรือว่ามีโอกาสได้ดีลงานบางอย่างแล้ว ได้รับความสำเร็จดี ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะครับ ฉะนั้นผมสรุปวันให้ฟังก่อนเลยนะเดี๋ยวก่อนจะข้ามไปเรื่องอื่นนั่นก็คือในวันพฤหัสและศุกร์สองวันนี้เป็นสองวันที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เปิดมาวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ตุลจะมีความรู้สึกจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือแผนการเดินทางนะหรือไม่ก็จะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มันมีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นัก ยกตัวอย่างเช่นจู่ๆก็มีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่ได้แทบจะ plan อะไรไว้เลย นะมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นในเรื่องของเอ่อระบบจัดสรรในเรื่องของการเงินพอมาวันพุธก็จะ happy ขึ้นสบายใจขึ้นปัญหาถูกแก้แล้วก็ตัวของคุณเองนั้นก็มีความรู้สึกว่าเออเมื่อเราจัดการปัญหาจุกจิกตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ พอมาวันพฤหัสวันศุกร์นี่แหละไอ้สองวันนี้ดีมากนะครับจะมีโชคดีในเรื่องของการงานติดต่องานสำเร็จหรือมีชื่อเสียงหรือหรือ ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่ามัน happy มันได้ประโยชน์แล้วก็จะมีเรื่องของการเงินที่ดีตามมาด้วยนะครับ วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็สบายๆชิวๆนะ ดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนพันธุนะครับชาวลัคนาราศีตุลอาจต้องมีการใช้จ่ายเงินเกี่ยวเรื่องของ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือการซื้อของเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านก็เป็นไปได้แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งตรงนี้เสาเล็งไปยังเรือนการงานโอ้เสาเป็นเกษตราธิบดีนี่งานของชาวลัคนาราศีตุลยังสุดยอดเลยนะครับยังจะมีความสำเร็จดีเฉพาะงานที่ทำให้คุณเองจะต้องเดินทางถ้าคุณต้องเดินทางไปติดต่องานที่ไหนอ่ะ หรือไปทำงานที่ไหนเนี่ยมักจะได้รับความสำเร็จดีมากนะ ส่วนเรื่องความรักที่เมื่อกี้ผมได้จั่วหัวเอาไว้แล้วก็เอ่อทิ้งทิ้งค้างไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งก็ถือโอกาสอธิบายให้ฟังตรงนี้ ว่าในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั้น นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งอังคารทั้งราหูที่เล็งลัคนาของคุณอยู่นั้น ราหูกับอังคารเป็นคู่ธาตุลมและราหูกับอังคารเนี่ยมันเป็นตำนานมาไม่รู้เท่าไหร่ปีแล้วแม่งโคตรนานนะว่าแม่งมักจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องของความรักเข้ามา ทีนี้ ชาวตุลที่ฟังตรงนี้อยู่เนี่ยผมอธิบายให้มันได้ใจความชัดๆไปอีกนิดนึงว่า สำหรับชาวตุลที่ใครที่เอ่อมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็รักกันดีอยู่ก็ขอระมัดระวังนะครับปัญหาจุกจิกเกี่ยวเรื่องของมือที่สามนะส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ เอ่อมีรักซ้อนอยู่แล้วคือมีมากกว่าสองคนมีมากกว่าหนึ่งคนจะเป็นสองหรือสามก็ตามหรือเราเองไปเป็นบุคคลที่ไปซ้อนเขาก็ตามสัปดาห์หน้านี้แม่งเป็นสัปดาห์ที่ปวดหาปวดปวดจิตจุกจิกใจชิบหายเลยแหละเป็นสัปดาห์ที่คุณแม่งแบบว่ากังวลใจเหลือเกินแล้วก็ให้ระวังภัยจากโซเชียลนะ นะครับระวังภัยจากโซเชียลนะอะไรที่ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับสถานภาพเกี่ยวกับความรักเกี่ยวคนที่เราคบหาอยู่อย่าได้ไปแหลนไป โพสต์ไปอะไรโซเชียลเด็ดขาดระวังเรื่องโซเชียลมีเดียให้มากเลยเดี๋ยวมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก